สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเชื้อและเมล็ดมัสตาร์ดนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระองค์ยังตรัสคำอุปมาอีกข้อหนึ่งให้เขาฟังว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตนเมล็ดนั้นเล็กยิ่งกว่าเมล็ดทั้งปวงและเมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่นและเจริญเป็นต้นจนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของมันฉันใดพระองค์จึงตรัสคำอุปมาให้เขาฟังอีกข้อหนึ่งว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเชื้อซึ่งคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้งสามถังจนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมดพระคัมภีร์ในตรงนี้ได้พูดถึงแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนสองเรื่องด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือเมล็ดพืชซึ่งเป็นเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งเป็นเมล็ดที่เล็กมากนะครับขนาดเท่ากับหัวเข็มหมุดก็ได้นะครับเล็กมากทีเดียวปกติแล้วเนี่ยครับก็เอาไปใช้เป็นคั้นเป็นน้ำมันเอาเป็นเครื่องเทศนะครับแล้วมันโตมันจะโตถึงหนึ่งถึงห้าเมตรทีเดียวซึ่งนกในอากาศก็สามารถทำรังได้เมล็ดมัสตาร์ดในที่นี้นะครับคำว่าเม็ดผักกาดของบ้านเราเนี่ยนะครับมันมันต่างกันตรงที่ว่าผักกาดบ้านเรากับผักกาดของเขาไม่เหมือนกันนะครับวันนี้นั่นคือเมล็ดพืชอันที่สองก็คือเชื้อเชื้อเนี่ยนะครับปกติแล้วเชื้อยีสต์เนี่ยที่เป็นผงฟูเนี่ยนะครับเขาเอาไปใส่ในแป้งดิบแล้วก็แป้งก็จะฟูขึ้นทั้งก้อนใส่เพียงนิดเดียวครับแป้งก็จะฟูทั้งก้อนกำลังบอกกับอะไรอะไรกับเราพระคัมภีร์กำลังเปรียบเทียบแผ่นดินของพระเจ้าเป็นภาพอันที่หนึ่งครับก็คือคริสตจักรของพระเจ้านะครับมันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเราต้องเข้าใจนะครับว่าพระองค์เปรียบเทียบว่าเป็นเมล็ดมัสตาร์ดหรือเป็นเชื้อยีสต์เพียงนิดหน่อยพระคัมภีร์ได้พูดถึงพวกสาวกว่าพวกสาวกเนี่ยนะครับเริ่มต้นกับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นกลุ่มเล็กนิดเดียวแล้วก็มาจากคนชั้นต่ำมากนะครับเป็นชาวประมงส่วนใหญ่พระองค์เริ่มต้นจากจุดเล็กๆและก็เติบโตยิ่งขึ้น แล้วขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าเรียกอับราฮัมและสุดท้ายอับราฮัมก็กลายเป็นชนชาติใหญ่โตเราเองนะครับเข้าใจว่าเราเองนั้นเล็กน้อยเกินไป เราเองนั้นต่ำต้อยเกินไปเราทำอะไรไม่ได้ไม่จริงครับพระเจ้าสามารถเลือกสิ่งที่เล็กน้อยและต่ำต้อยเพื่องานที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ดังนั้นเองอย่าดูถูกตัวเองนะครับเพราะพระเจ้าให้เราทั้งหลายเป็นเหมือนกับเมล็ดเล็กๆนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนกับเชื้อเพียงนิดหน่อยคริสตจักรของพระองค์ก็เป็นเช่นนั้นอันที่หนึ่งนะครับคริสตจักรเริ่มต้นจากจุดเล็กน้อยอันที่สองครับคริสตจักรจะต้องเป็นที่พักพิงของทุกคนต้องกลายเป็นพระพรให้กับคนอื่นจะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ว่าเชื้อเพียงนิดหน่อยนะครับพอเติบโตขึ้นมันก็กลายเป็นแป้งทั้งฟูทั้งก้อนส่วนเมล็ดผักกาดเมื่อเติบโตขึ้นแล้วพระคัมภีร์บอกว่ามันกลายเป็นต้นไม้ใหญ่นกมาทำรังได้นะครับกำลังบอกว่าพระเจ้าเรียกเราเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะกลายเป็นพร อับราฮัมพระเจ้าได้ตรัสในปฐมกาลบทสิบสองข้อสามว่าพระองค์ทรงเรียกท่านมาเพื่อจะรับพระพรและจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นดังนั้นเองสำหรับคริสเตียนเราจะเติบโตในพระเจ้าและเราจะกลายเป็นที่พักพิงและจะกลายเป็นพรให้กับคนอื่นดังนั้นเองจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับว่าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าและเราทั้งหลายพระเจ้าเรียกเรามาเพื่อจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆและเติบโตยิ่งขึ้นและสุดท้ายเมื่อเราเติบโตแล้วจะกลายเป็นพรต้องตั้งคำถามกับตัวเองสิ่งแรกนะครับ อย่าคิดว่าเราเล็กน้อยเกินไปและไม่เกิดผล อันที่สองเราจะต้องได้ข้อคิดอันที่สองซึ่งสำคัญมากก็คือพระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเพื่อเชื่อพระเจ้า แต่พระองค์ทรงเรียกเรามาเพื่อจะเป็นพรคริสตจักรของพระองค์หลังจาก สิบสอง คนเริ่มต้น ในพระคัมภีร์กิจการขยายขึ้นใหญ่โตมากทีเดียวครับนะฮะเพียงไม่กี่วันก็เป็น สามพัน คน หลังจากนั้นเป็น ห้าพัน คน สองหมื่น คน และไปทั่วอาณาจักรโรม ต่อมาสาวกกระจายออกไปอีกครับ ออกไปมาทางอินเดีย ออกไปทางหมู่เกาะอินดีส ไปเยอะแยะทีเดียวครับ จนไปทั่วโลก นั่นเป็นที่พึ่งพิงของอีกหลายคน ดังนั้นเองคริสตจักรเริ่มต้นจากจุดเล็กน้อย และจะกลายเป็นที่พึ่งพิง ถามตัวเองวันนี้ว่า เราโตมาจนถึงกลายเป็นที่พึ่งพิงคนอื่นหรือยัง เราคริสตจักรควรจะเป็นที่พึ่งพิงด้านไหนบ้าง อันที่หนึ่งด้านจิตวิญญาณสำคัญแน่นอนครับ อันที่สองจะเป็นด้านจิตใจ คนเข้ามาในโบสถ์รู้สึกสบายใจนะครับ นอกจากจิตวิญญาณแล้วเขาจะรู้สึกสบายใจ ไม่ใช่รู้สึกเข้ามาแล้วรู้สึกว่าตะเข็ดตะโขงใจนะครับ และอันที่สามต้องเป็นที่พึ่งฝ่ายกาย คริสตจักรต้องมีสิ่งที่สามารถจะช่วยคนด้านฝ่ายกายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือด้านเนื้อหนังนะไม่ใช่มาแล้วขับไล่คนออกไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกเราว่าเราเป็นเชื้อและเป็นเม็ดมัสตาร์ด ซึ่งจะกลายเป็นจากจุดเล็กๆ กลายเป็นที่เติบโตและเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นขอพระเจ้าอวยพรครับ